สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสที่ 28 มีนาคม 67 ครับพี่น้องเนาะครับ นำเชียร์กับเก่ามาเชียร์กะ มาขึ้นของถวายองค์พระพิฆเนศครับผมกล้วยหอมทองแล้วก็น้ำบริสุทธิ์ครับขอขอบพระคุณแม่ FC เด้อครับผมเพิ่นได้โชว์ได้ลาภกับ เลขธูปองค์พระพิฆเนศครับพี่น้องสองงวดก้อนหน้านั้นครับพี่น้อง58ทั้ง2งวดเลยครับ ครับเลขธูปองค์พระพิฆเนศครับจุดได้538ตัดเล่น58ครับพี่น้องเนาะ ครับ เพิ่นก็เลยมา นำปัจจัยส่วนหนึ่งครับผมให้กองมาเชียร์ไป ซื้อกล้วยหอมทองมาถวาย องค์พระพิฆเนศนี่แหละครับ เอามื้อนี้ กองมาเชียร์กับน้ำเชียร์กับ จุดธูปพร้อมเด้อครับพี่น้องเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับพี่น้องบ่ว่าจะเป็น รัฐบาลไทยหรือว่าลาวพัฒนาครับผม ครับ ลาวพัฒนาใกล้ๆนี่ก็คือวันที่29ครับพี่น้องเนาะ29ครับมีนาคม แล้วก็เลขไทยครับผม1 เมษายน 67ครับ ไป รับชมรับฟังเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเด้อครับผม ครับ และในคลิปนี้ก็จะมีแนวทางตัวเลขของ อาจารย์เซียนสารคามครับพี่น้องเนาะครับนานๆเพิ่นจะมาเทียครับผม ครับเพิ่นส่งมาให้หลังเลขออกเลยครับพี่น้องครับ ลาวพัฒนาเซียนสารคาม เดี๋ยวพี่น้องที่จะได้เบิ่ง แนวทางตัวเลขอาจารย์ใน คลิปนี้ไปพร้อมกับเลขธูปองค์พระพิฆเนศเด้อครับผมครับ ไปเบิ่ง ของจริงก่อนครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวกองมาเชียร์จะลอกใส่กระดาษตัวง่ายๆครับผม ครับจุดมื้อเช้านี่ครับพี่น้อง ได้291ครับผม291ครับ291ครับ เอาครับพี่น้องครับผมมาเบิ่งตัวง่ายกันเลยครับพี่น้องเนาะ ครับเลขธูปครับได้291ครับ ครับรัฐบาลไทยกะ1 เมษาครับพี่น้อง ถึงลาวพร้อมครับ1 เมษาเลยกะ ลาวที่จะถึงนี่ก็คือ29 มีนาคมครับ291ตัดเล่นบนล่างเด้อครับพี่น้องตัดเล่นบนล่าง29 21และ91ครับ29 21 91เป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับพี่น้องครับ ครับนี่คือเลขธูปอาทิตย์ว่างหันครับพี่น้องเนาะครับจุดเมื่อวันที่22ครับ เลขเล่าจุดวันที่21เลขเล่าออกวันที่22 58แล้วมาออกวันที่25อีก58ครับผม นี่นะครับพี่น้อง งวดนี้ครับ ได้291ครับ291 29 21 91ครับ FC เพิ่นก็อาจ นำไป เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงบ่ว่าจะเป็นฮานอยก็ นำไปเสี่ยงโชคความครับพี่น้องเนาะมื้อนี้ ลองเบิ่งครับผม291ครับ เอามาที่เลขของ อาจารย์เซียนสารคามเด้อครับพี่น้องอาจารย์เซียนสารคาม ครับเพิ่นให้มาต่องวดเลยครับพี่น้องให้มาเมื่อคืนนี่แหละครับ ครับส่งมาในไลน์ครับ29 มีนาคม 67ครับ วิ่งบนล่าง0กับ1เน้นไปที่1เด้อครับผมครับขอขอบพระคุณอาจารย์เด้อครับผม ครับ วิ่งบนล่าง0กับ1เน้นไปที่1 2ตัวบนล่างก็จะมี19 10 11 12 09 01ครับ แล้วก็มีตัวเบิ่นคือ00ครับตัวกันคือ02ครับ เลขอาจารย์เซียนสารคามครับ สิเห็นว่าเลขอาจารย์สิชนกับเลขธูปนี่เด้อครับ ชนกันที่19ครับ และ12ครับพี่น้อง19และ12ครับ นี่นะครับผม เอาพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้อง เลขธูป291ครับ ตัดเล่นบนล่างครับผม291นี่แหละครับ พร้อมกับตัวเลขของอาจารย์เซียนสารคามครับพี่น้อง เอาครับพี่น้องครับผมกะ ได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะแนวทางตัวเลขครับ คลิปนี้ก็จะพิเศษให้พี่น้องที่เช่นเคยครับผม เลขธูปองค์พระพิฆเนศครับพี่น้อง291ครับพร้อมกับแนวทางตัวเลขของ อาจารย์เซียนสารคามครับเพื่อนให้มาต่องวดเลขครับพี่น้อง ครับ291นี่ก็ตัดเลนเด้อครับพี่น้องครับ29 21 91ครับพี่น้องเลขธูป เอาสำหรับแนวทางตัวเลขครับเดี๋ยวนำเชียร์พารวยก็จะมานำเสนอครับผม แบบต่องวดก็มีครับพี่น้องเพราะว่าหลายเซียนเพิ่นก็ส่งแนวทางตัวเลขแบบต่องวดครับ คลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันครับพี่น้องเนาะบ่ว่าจะเป็นแนวทางตัวเลขเด่นเดินดี FC ส่งให้ครับผมว่างหันเพิ่นก็ เข่าทึ่ง0ครับผมเข่าทึ่ง1ครับ เลขออก91109ครับพี่น้องเด่นเดินดีเพิ่นเข่าทึ่งบนทึ่งล่างเลยครับ พร้อมกับเลขของเจปูเด้อครับพี่น้องครับลาวพัฒนาเจปูครับนั่นก็เป็นอีกสำนักหนึ่งครับพี่น้องครับ แล้วก็จะมีจุดสังเกตพร้อมครับจะพาพี่น้อง FC วิเคราะห์ตัวเลขไปนำกันครับผมระหว่างเลขเด่นเดินดีกับเลขของเจ๊ปูครับพี่น้องเป็นแนวทางเบิงเสียงโศกเสียงดวงครับพี่น้องเนาะครับสำหรับเส้นใดเพิ่นมากก่อนปล่อยต่องวดเดี๋ยวสินำเสนอแบบต่องวดเช่นเคยครับพี่น้องครับเอาคลิปนี้ไปเบิ่งกันอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องลาวพัฒนาของอาจารย์เซียนสารคามครับผมและก็เลขธูปครับนี่ครับพี่น้องครับผมสาธุเด้อองค์พระพิฆเนศครับขอให้เขาเทิงลาวเทิงไทยครับผมเอาที่ลอกให้พี่น้อง FC เบิ่งครับแคปหน้าจอครับผม291ครับ2921 91ครับพี่น้องเนาะบนล่างครับผมเผอิญว่ามาส่วนกับของอาจารย์เซียนสารคามพร้อมเด้อครับผมครับเพิ่นส่งให้เมื่อคืนนี่ครับผมเลขคำนวณของเพิ่นครับวิ่งบนล่าง0กับ1ครับแล้วก็มา2ตัวบนล่าง19 10 11ครับ12 09 01แล้วก็มีตัวเบิ่นกันเบิ่นนำ00แล้วก็02ครับนี่แหละครับพี่น้องแคปหน้าจอไว้ครับผมแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาครับในคลิปนี้ครับพี่น้องเลขธูปและเลขของเซียนสารคามเด้อครับผมเอาครับพี่น้องครับผมมื้อนี้ก็บรรยากาศอบอ้าวอยู่ครับพี่น้องครับอบอ้าวครับผมครับมื้อแลงอาจจะมีฝนตกหรือว่าลมพายุครับผมครับหลายพื้นที่ก็ประสบปัญหาอยู่ครับพี่น้องก็ระมัดระวังเด้อครับผมครับลมแรงครับผมช่วงนี้ครับเอาถ่ายคลิปนี้ครับผมนำเชียร์พารวยกะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีครับถูกหวยและเงินไปนำกันเด้อครับพี่น้องครับสู่กันต่อตามกันต่อครับพี่น้องลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่ง ครับงวดหน้าก็คือวันที่ 29 มีนาคม 67ครับผมครับขอให้โชคดีครับพี่น้องเนาะครับลาวพัฒนาที่นำเชียร์พารวยได้นำเสนอสู่พี่น้องที่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ